เข้าสู่หน้าฝนต้นฤดูของการทำเกษตร กล้าพืชเริ่มแตกใบอ่อน ผลิบานพร้อมก้าวเข้าสู่การเจริญเติบโต แต่ทว่าปัญหาที่กำลังตามมาย่อมเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบและความเสียหายที่ร้ายแรงต่อต้นกล้าอ่อน นั่นก็คือ
หนอน เพลี้ย
เพลี้ยไฟ
แมลงศัตรูพืชตระกูลเพลี้ยเพลี้ยไฟนี่คือตัวดีเลย เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยหอย แล้วก็ไรแดง
พืชที่แตกใบอ่อน หรือแม้กระทั่งกล้าพันธุ์ที่แตกใบอ่อน ล้วนเป็นอาหารอันโอชะของเหล่าแมลงเหล่านี้ทั้งสิ้น ฉีดยาไปกำจัดยังไม่ทันไร ฝนตกใส่ชะล้างจนหมดสิ้น เพลี้ยหนอนแมลงทั้งหลายแหล่ก็ยิ่งตายใจ สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเอง หรือที่เกษตรกรมักเรียกกันว่าแมลงดื้อยานั่นเอง แมลงศัตรูพืชหลายชนิดมักจะมีขนป้องกันตัว มีการสร้างเกราะป้องกันตัว ดังนั้นเมื่อเราฉีดยากำจัดแมลงลงไป ทำให้ยาไปเกาะอยู่ที่บริเวณขน หรือชั้นเกราะป้องกันต่างๆ ไม่ได้เข้าถึงตัวแมลงแต่อย่างใด
ก็มันไม่อยู่อ่ะสามวันพ่นสี่วันพ่น
ก็คือไม่ตายหรือว่ายังไง
มันไม่ตาย
ก็คือสามวันพ่นกลับมาดูใหม่ก็ยังอยู่อีก
ยังอยู่มันจะท้อแล้วอ่ะอ่ามันท้ออ่ะมันพ่นมันก็ไม่ตายอ่ะใบมันก็ยุ่ยหมดอ่ะ
เครียดเลย ครับ ครับ ครับ
มันกินทั้งใบกินทั้งยอด
เอฟอส นวัตกรรมใหม่ ตัวช่วยสำหรับเกษตรกร เป็นสารนำพา สารดูดซึม หรือจะเรียกว่าสารจับใบชนิดพิเศษ ที่มีความเข้มข้น สามารถกระจายตัวของสารผสมร่วมต่างๆให้มีขนาดเล็กลง และยังสามารถซึมผ่านเกราะป้องกันตัวต่างๆของแมลงศัตรูพืชได้ ช่วยนำพายากำจัดแมลงที่ผสมร่วม เข้าถึงตัวแมลงได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดปัญหาแมลงศัตรูพืชดื้อยาอีกต่อไป
เอาตัวเอฟอสมาผสมกับ
ผสมกับยา
ยาฆ่าฆ่าแมลงฆ่าหนอนใช่ไหมครับครับ
อ่า ยาฆ่าแมลงรุ่งขึ้นมาดูผู้ใหญ่บอกโอ้มันตายอ่ะ
โอ้ตายเลยทีนี้
นะมันตาย ใบข้าวโพดก็เป็นเงา
ครับ
หนอนหยุดกิน
ทีนี้เป็นไงครับ
ใบมันก็แตกขึ้นสิก็ดูมันขึ้นเลยอ่ะโอ้
ครับ เพื่อนๆก็เลยเป็นไง
เออทีนี้เขามาถามเอ้าผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่มันทำไมมันอยู่อ่ะก็ใช้นี่ไงไอ้ยาตัวไอ้ที่สั่งซื้อทางเน็ตเนี่ยลองไหมล่ะก็แบ่งให้เขาไปคนละนิดคนละหน่อยเอาลองไปพ่นไม่ต้องเอาไอ้อื่นมาผสมแน่ลองพ่นสักหน่อยหนึ่งประมาณแงนหนึ่งเขาว่าโอ้มันได้ผลจริงๆหนอนมันตายเนี่ยสมน้ำหน้ามันนี่นะโอ้ผมจะหมดปัญญาอยู่แล้วเขาก็บอกเนาะนะพ่นครั้งหนึ่งอยู่โอ้สบายใจมากเลย
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ